สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตและกิจกรรมนะคะ ประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 นะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ เอาล่ะวันนี้มีแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมอะไรให้เรากันบ้างไปดูพร้อมๆกันเลย เนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงนะคะสำหรับวันนี้ของอาชีพก็มีของนินจาอาชีพเดียวนะคะ เป็นการปรับเปลี่ยนการเคลื่อนไหวของกล้องเมื่อเคลื่อนที่ไปทางด้านหลังของศัตรูให้มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ สำหรับ skill สายสืบนิรนามตัดลมหายใจของอาวุธหลักนั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นเนื้อหาเรื่องของเห็ดทัฟเฟิลนะคะ ได้มีการเพิ่มพื้นที่ที่สามารถได้รับเห็ดทัฟเฟิลเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อลดความกดดันในการเก็บรวบรวมของทุกคนนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตีกันแล้วนะ <laughs> ก็สำหรับสาย life skill อะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถไปดูได้ว่ามีเห็ดตรงไหนบ้างนะคะ ซึ่งปรับเพิ่มจำนวนเห็ดทัฟเฟิลที่ปรากฏในเซเรนเดียคาเบออนแล้วก็เมเดียด้วยนะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังจะสามารถพบเห็ดทัฟเฟิลได้ในพื้นที่ตีกันด้วย ซึ่งปรับลดระยะเวลาที่จะเกิดเนี่ยให้มันลดลงเฉลี่ย 33% นะคะ ก็คือมีโอกาสที่จะเกิดเร็วขึ้น ซึ่งแถบเซเรนเดียนะคะ ก็จะอยู่รอบๆไฮเดลนะคะ โดยประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามีอยู่หลายที่เลยนะคะ ก็สามารถมาดูภาพ save ภาพเก็บไปดูกันได้นะ แล้วก็บริเวณคาเบออนนะคะ ก็จะอยู่ข้างล่างเมืองคาเบออนเนาะ อยู่ประมาณฝั่งซ้ายของเคปรันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาดูกันได้นะคะ ส่วนเมเดียนะคะ จะอยู่บริเวณ ทางตอนล่างของหมู่บ้านทาลีฟนะคะ ซึ่งมีรูปด้วยดีมากๆ อันนี้สามารถ save รูปเก็บไว้ดูได้เลยนะคะ แล้วก็ฝั่งทางเดอร์เวนครูนะคะ ก็จะอยู่บริเวณทางเหนือของเดอร์เวนครูนิดนึงนะคะ ทางเหนือของเมืองนิดนึง ต่อไปนะคะ เพิ่ม quest สำหรับการยกเลิกการแปรสภาพนะคะ และเพิ่มวิธีการสกัดแก้วเหล้าของเครื่องประดับที่ถูกแปรสภาพโดยใช้แก้วเหล้าไปแล้วเนาะก็คือมี เป็นการสกัดแก้วเหล้านั่นแหละ กรณีที่อยากจะเปลี่ยนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็เขาบอกว่าลบวิธีสกัดเดิมที่ต้องใช้กระจกแห่งดุลยภาพในการสกัด เนื่องจากเพิ่มวิธีนี้เข้าไปแล้วนะคะ ก็ให้เอา จะมีของนะคะ ก็คือเอามาผลิตแล้วก็หลอมนั่นเองนะคะ ก็คือ ชิ้นส่วนสรรพสิ่ง 10 อันนะคะ มรดกดึกดำบรรพ์10 อัน ความโกรธของป่าไม้ 10 อัน สะเก็ดแห่งเวทมนต์100 อัน ผลึกแห่งความรู้กลมเกลียว 20 อันนะคะ ซึ่งจะออกมาเป็นน้ำทิพย์แห่งความรู้สึกบริสุทธิ์เนาะ โดยวิธีรับนะคะ ให้สามารถไปซื้อจากร้านค้าโทชิจอมโมซัวนะคะ โดย ซื้อผลึกแห่งความรู้สึกกลมเกลียวนะคะ หรือจะได้รับจากการถ้าไม่ซื้อนะคะ ก็เอาชิ้นส่วนของคืนเกี้ยวกราด ชิ้นส่วนของคืนแห่งน้ำตา ชิ้นส่วนแห่งคืนอ่อนล้านะคะ อย่างละ1อันเอามาหลอมนั่นเองนะคะ ชิ้นส่วนสรรพสิ่งนะคะ สามารถรับได้จากการนำเครื่องประดับสีเหลืองไปแปรธาตุอย่างง่ายนะคะ ก็มรดกดึกดำบรรพ์นะคะ สามารถได้รับจากการหลอมอัญมณีรวมเกรนิสมาโคโรแล้วก็ฮุมนะคะ ก็ประมาณนี้นั่นเอง ก็สมมติว่าใครอยากจะเปลี่ยนหรือก็สามารถสกัดแก้วเหล้าตัวนี้ออกมาได้นะคะ แล้วก็ต้องระวังก่อนนะคะ ก็คือเนื่องจากไม่สามารถย้อนคืนการสกัดแก้วเหล้าได้นะคะ สกัดออกมาแล้วสกัดออกมาเลยเนาะ รวมถึงการตอกตาหรือการถ่ายโอนจะถูกยกเลิกนะคะ เมื่อแลกเปลี่ยนเครื่องประดับที่มีการตอกตาหรือว่าถ่ายโอนนั่นเองเพิ่มปาร์ตี้น้ำยา elixir นะคะ ต่อไปนี้ที่สามารถผลิตได้โดยใช้วัตถุดิบในโอลิดีทารานะคะ แล้วก็สามารถนำมาแปรธาตุอย่างง่ายได้นะคะ โดยใช้น้ำยา elixir ทั่วไป 2 อันและน้ำตาของอาร์1อันนะคะ ก็มีน้ำยา elixir แห่งทักษะนะคะ น้ำยา elixir แห่งทักษะที่ไม่สิ้นสุด น้ำยา elixir แห่งความคล่องแคล่ว แล้วก็น้ำยา elixir แห่งความคล่องแคล่วที่พัฒนานะคะ เป็นวงเล็บปาร์ตี้ทั้งหมดเนาะ ก็มีการปรับเปลี่ยนไอคอนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมีการดำเนินการรวม ID Pearl Abyss นะคะ โดยระบบนะคะดำเนินขั้นตอนการรวม ID Pearl Abyss เมื่อเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Black Desert นะคะ อันเดิมและท่านจะสามารถเข้าสู่ระบบได้ด้วย ID Pearl Abyss หลังจากที่ระบบดำเนินการเสร็จสิ้นนะคะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ ก็มีทางหน้าเว็บให้ด้วย แล้วก็สามารถสั่งพิมพ์นโยบายออกมาอ่านได้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะก็อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมากมีแก้ไขบั๊กมีแก้ไขคำอธิบายให้ตรงกันนู่นนี่นั่นอะไรนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันนะคะว่ามีอะไรให้เรากันบ้างไปเลยฟิวกิจกรรมรางวัล quest รายสัปดาห์อาโทรักซิออนเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ ก็ถึงเวลามุ่งหน้าสู่อาโทรักซิออนกันแล้วนะคะ 2 พฤศจิกายนถึง 16 พฤศจิกายนนะคะ รางวัล quest รายสัปดาห์อาโทรักซิออนเพิ่มอีกหนึ่งเนาะ ก็เพิ่มได้ของรางวัลเพิ่มอีก1กล่องนั่นเองนะคะ ใครจะไปลงอาโทก็สู้ๆเด้อทั้งเกิดบาบาเคียและชิคาลาเคียเลยนะคะ แรกๆมันอาจจะยากหน่อยนะคะ แต่พอเราลงเป็นแล้วไม่มีอะไรยุ่งยากเลยเนาะสู้ๆจ้ะกิจกรรม100 silver ตลอดเดือนพฤศจิกายนนะคะ บวกเครื่องประดับลายสุดพิเศษนะคะ เป็นแพ็กเกจ100 silver นั่นเอง ก็จะมาทุกวันจันทร์อังคารนะคะ เรามีนัดกันที่ร้านค้าเพร์ลนะคะ ยาวๆไปเลยนะคะ ถึง 29 พฤศจิกายนแต่มันจะมาวันที่ 7 พฤศจิกายนนะคะ โอเค ก็ไอเทมหลักที่จะซื้อได้จากแพ็กเกจ silver นะคะ มีอะไรบ้างก็จะเป็นกล่องฝึกม้าฝีเท้าจัดนะคะ พลังม้าฝีเท้าจัดหินคอน 200 อัน ฮันแน่แอบเตรียมรอแอบเตรียมอัพดูปะเนี่ย อันนี้แอนแม่บ้านมโนขึ้นมาเองนะคะ แต่มันก็มีส่วนนะ คือแบบช่วงพักนี้ก็แจกของม้าบ่อยแต่เวลาแจกแบบจุกๆบ่อยๆ เร็วๆ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบไม่แน่นะคะ เดือนธันวาคมอาจจะมีข่าวดีสำหรับชาวดูมก็ได้เนาะ โอเค วันที่ 7 และพฤศจิกนะคะ จะเป็นกล่องฝึกม้าฝีเท้าจัดนะคะ พลังม้าฝีเท้าจัด แล้วก็คัมภีร์เพิ่มค่าประสบการณ์พาหนะ 10 ชั่วโมงนะคะ จุกๆไปเลยนะคะ แล้วก็วันที่ 14 แล้วก็ 15 นะคะ จะเป็นหินครอน 50 อัน กล่องน้ำยาวิเศษระดับสูง 2 อันนะคะ และกล่องน้ำยา elixir ระดับสูง แล้วก็ยาเสน่ห์ลึกลับเนาะ วันที่ 21 และ 22 นะคะ หินคอน 50 อัน คัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop item 3 อัน ตำราคำสั่งแห่งโชค 120 นาที 2 ใบนะคะ คัมภีร์เพิ่มค่าประสบการณ์ทักษะต่อสู้ 300% 60 นาทีนะคะ แล้ววันที่ 28 แล้วก็ 29 นะคะ เป็นคำแนะนำแห่งโชคชะตา 2 ใบ คำแนะนำของความปลอดภัยนะคะ แล้วความทรงจำแล้วก็อมตะอย่างละ 2 ใบนะคะ สามารถซื้อได้ตระกูลละ 1 ครั้งนั่นเองนะคะ แล้วก็เครื่องประดับไหล่อิซาเบล่าสุดพิเศษนะคะ 2 พฤศจิกายนถึง 9 พฤศจิกายนนะคะ สามารถซื้อเครื่องประดับไหล่อิซาเบล่าได้ในราคา 100 silver นั่นเอง ก็สามารถเลือกได้ตระกูลละ 1 ครั้งนะคะ ก็เลือกไปเลยนะคะ ว่าจะเอาเป็นประดับไหล่จูโจ้ ประดับไหล่คมขู่ ประดับไหล่อิสระ ประดับไหล่พิฆาต หรือว่าประดับไหล่โลภมากนั่นเองนะคะกิจกรรมรางวัลเช็คชื่อเดือนพฤศจิกายนมีอะไรบ้างนะ ก็เริ่มแต่ 3 พฤศจิกายนนะคะ ถึง 7 ธันวาคม ก็สำหรับเดือนนี้นะคะ ก็เป็นรางวัลเช็คชื่อจุกๆเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีหอยโข่งลึกลับนะคะ มีนู่นนี่นั่นให้นะคะ มีเหรียญตาชาคทูเรืองแสงนะคะ ประจำเดือนนั่นเอง ก็อย่าลืมนะคะ มาออนไลน์ 30 วันกันเหมือนเดิมนะจ้ากิจกรรมจะไปตกปลาที่ไฮเดลหรือไปตกใต้ต้นเมเปิลที่เวเรียดีนะ ฤดูปลาแห่งโคกมาแล้วนะคะ Featuring by ต้นเมเปิลเปียกน้ำ ถ้าไปตกปลานะคะ จะได้ทั้ง silver แถมยังแลกเปลี่ยน item ได้อีกด้วยนะคะสำหรับตอนนี้ถึง 16 พฤศจิกายนนะคะ ก็คือกิจกรรมนะคะให้เราไปตกปลานะคะ ตรงหมู่บ้านเวเรียไฮเดลหรืออันทิโนวานะคะ โดยจะมีบริเวณให้ตกปลาอยู่นะคะ ก็เป็นตามภาพนี้เลยนะคะ ของไฮเดลก็คือตรงท่าน้ำเนาะ ส่วนเวเรียก็ตรงท่าน้ำเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นจุดเล็กๆอยู่ ส่วนอันทิโนวาเนี่ยรู้สึกจะอยู่เป็นจุดเล็กๆเหมือนกันนะคะ โดยเวลาตกปลานะคะ จะมีโอกาสได้ปลาโคก แล้วก็ปลาโคกแสงรุ่งอรุณ แล้วก็ใบต้นเมเปิลเปียกน้ำเป็นกิจกรรมนะคะ โดยสามารถนำปลาโคกและปลาโคกแสงรุ่งอรุณเนี่ย ปลาโคกอาจจะขายได้ในราคา 1M นะคะ ส่วนปลาโคกแสงรุ่งอรุณจะขายได้ในราคา 5M แล้วก็สามารถนำใบต้นเมเปิลเปียกน้ำนะคะ ไปแลกได้กับ NPC คีโอ ที่หมู่บ้านเวเรียนะคะ โดย 3 ใบนะคะ สามารถแลกเป็นหินคลอน ซึ่งแลกเปลี่ยนได้ตลอดนะคะ แล้วก็ใช้ 20 ใบนะคะ ก็จะมีของรายการต่อไปนี้สามารถแลกได้ตระกูลละ 1 ครั้งนะคะ อย่างที่ 1 นะคะ ก็คือห่อสุ่มความสะเก็ดความทรงจำนะคะ 50-100 อัน แล้วก็กล่องเลือกคนงานนะคะ ระดับช่าง รังคู่คู่ แล้วก็น้ำบริสุทธิ์แห่งเกียรติยศ 10 อัน น้ำบริสุทธิ์แห่งความกล้าหาญ 10 อันนะคะ กล่องสนับสนุนการผลิตเครื่องม้าคอกดันโลนะคะ กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพแบบที่ 3 นะคะ กล่องฝึกม้าฝีเท้าจัดล้ำค่านะคะ น้ำมันแห่งอมตะเสื่อมโทรม 3 อัน แล้วก็กระถางต้นกล้าของคีโอนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น buff นั่นเองนี่ก็จะเอาอะไรก็เลือกเอาเนาะแล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนได้สัปดาห์ละครั้งนะคะ ก็จะมี พอของทองคำอาร์คริส3อันนะคะ ใช้ ใบต้นเมเปิลเปียกน้ำ20 ใบนะคะ แล้วก็แบบ10 อันนะคะ จะสามารถแลกน้ำตาแห่งทะเลลึกได้3อันธาตุเมลินโดราได้5อันนะคะ แล้วก็มี แบบ5ใบนะคะ สามารถแลกกล่องเลือกร่องรอยของคีโอได้นะคะ โดยมีในกล่องเนี่ยจะมีให้100อันนะคะ ก็เลือกได้ว่าจะเอาเป็นร่องรอยสู่สวรรค์การต่อสู้ความทรงจำความโลภหรือว่าความตายนะคะ แล้วก็ผลไม้นะคะ สามารถเลือกได้50อันเป็นกล่องเลือกผลไม้ของคีโอนะคะ ภายในกล่องมีผลไม้แห่งเปลวเพลิงแห่งธรรมชาติแห่งดวงอาทิตย์แห่งความอุดมสมบูรณ์แล้วก็แห่งเวทมนต์เนาะแล้วก็สามารถแลกวัตถุโบราณของกลุ่มโจรสลัดคอกนะคะวงเล็บต่อสู้ได้10อันนะคะ แล้วก็มีเสียงคำรามของบาน10อันนั่นเองนะคะ ใครจะแลกอะไรดีก็ลองเลือกดูได้นะคะ ซึ่งมันก็ดีงามมากๆเลยเหมาะมาก สงสัยเราต้องไปตกปลากันแล้วจ้าทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ถ้าแม่บ้านตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้อบ๊ายบาย